ชื่อช่องเราชื่ออะไรนะ
สวัสดีฮะ
ชื่อช่องเราชื่ออะไรนะ
TrinityOsama เออมึงลืมชื่อช่องแล้ว
มึงเปลี่ยนชื่ออ่ะ
<laughs>
อ่าขอต้อนรับสู่TrinityOsama
กับรายการ Deck Profile ประจำปี
ที่ไม่ได้ทำมาเป็นปี จริงไหมอ่ะ
<laughs> ไอ้พวกนี้ไม่กล่าวเฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็จะมี Deck Profile ศูนย์เอ็กแน่ๆมีแน่ๆแต่ไม่รู้ชาติไหน
รออะไรก่อน
พ่ออะ
เหมือนกัน
เกียวอะ
ไอ้เกียวรอรอต่อไปรอต่อไป ไปเรากลับขึ้นเรื่องหนักก่อนเราเรื่องโปรไฟล์
แจ็คอะ <laughs> วันนี้เรามา deck profile กับ deck ที่ว่ามาเป็นหลายเดือนแล้วแต่ขี้เกียจทำ
ใช่ที่ไม่มีรู้คลิปแค่ขี้เกียจนั่นแหละ มีไว้หรอกกับ
Dark อิลูกาสายชาร์ฮอตโต
ที่ใส่บูฟ้า
ดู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 
ใช่ที่
ไอ้สัส
และที่เราใส่ตัวหลักคือ
ชาร์ฮอตตัวนะ เหนือผมนะเห็นคนชาร์ฮอตบอกชาร์ฮอตบอกว่า auto เริ่ม attack phase บวกหนึ่งพันตาม soul แล้วก็ skill ล่าง
ทำโซ่สิบสามใบขึ้นไป
เอ่อ เมื่ออยู่การต่อสู้เพื่อโจมตีถ้ามี soul สิบสามใบขึ้น counter blast หนึ่ง stand แถวหน้าทั้งหมดของคุณที่
สองใบ นี่ทั้งหมดสองใบ
เฮ้ย ไม่นับ van ไง stand rear guard แถวหน้าของคุณทั้งหมด
เคยเห็นแบบสุ่มกิฟต์ไหม
อ๋อแต่
เล่นสุ่มกิฟต์แบบเดี๋ยวไอ้ตรงซ้ายมันจะลุกขึ้นมาไง
เออโอเคโอเค
มันบอกแค่หนึ่งใบหรือให้มีสิบสามใบหรือมากกว่าจะให้สองใบแทนหนึ่งใบ
อ๋อเออเนี่ยเนี่ยครับแล้วตัวดีตัวประจำ แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นตัวที่เขาใส่กันปกติ
ที่คนใส่ ได้คู่กับแม่งเนี่ยแหละลุกมาเติมมือ
เอ่อน้องคุ้ม หัวส้ม
มาส้มที่ไม่ใช่สายมันแต่เล่นกับมัน
เนี่ยตัวประกอบหัวส้ม
เฮ้ยมันอยู่ดิ
ดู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 
อ่ะฆ่ามันอ่ะไอ้เหี้ยนี่
ดูดูดู เออผมนะตัวคอโซเพราะว่าเด็กเนี่ยบางทีเกรดหนึ่งบางใบบางทีตัวเล่นมันวิ่งเข้าโซแล้วต้องใส่จิ้วเรไว้ใบเดียวพอ
เดี๋ยวถามทำไมไม่อ่านเทคมันกูเหม็นมัน
ต่อไปผมนะนี่ร่างอวตารที่แข็งแกร่งที่สุดของฉันบรูฟาตุดา
มาจากชุดเก่าก่อนหน้านี้
มีที่ส่งเหตุผลที่มาใส่มาเพราะว่าเอามาฟาร์มตอนรายแรกเพราะว่าชาร์ฮอตมันเนี่ยไม่สามารถฟาร์มด้วยตัวเองได้
ใช่ง่อย
ง่ายกว่าจีเยอะเลยเหรอกลับเป็นเลขเดิมดิกลับเป็นภาคเดิมดิเอ้ย
ไม่
เอ้ยอย่าทำตัวเป็น
สอง
ต่อไปผมนะจากบล็อก บี ที ศูนย์หกนั่นก็คือ
ชุดชุดเดียวกับอีเนี่ย
ที่เดียวกับบูฟัสอ่าตัวชื่ออะไรวะ อ่าเอมเบลมบัสเตอร์ บอกมี continue rear guard and guardian and protect
ช่างมันเถอะเราเข้าไปอ่านข้างต่อไปดีกว่า
<laughs> เฮ้ยกูกำลัง
ถ้าอยากอ่านของ skill ไปอ่านในแอป เค เค เอา
กำลังมั่วเทคอยู่เลย
นี่ บุ้ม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 
แล้วก็เป็นเดโมเตเอสเคอร์เนอร์นี่มาก่อนนะ เนี่ย ตอนนี้มี
อ่านเทคมาหน่อย
เทคบอกว่าลงสนาม counter blast counter blast หนึ่ง soul charge สามถ้าเกิด soul charge trigger ในโจทย์หนึ่งใบ แล้วก็มีเทคบนก็ เทค vanguard ถ้าอะไรนะ เมื่อโจมตีหนึ่งเกียร์สองหรือสูงกว่า บวกเข้ามาจน turn ไว้กักเกตแต่กักทำไมก่อน
กูลงทีหลัง
อ่าถ้าเป็นดิมติดใบเก่านะบอกลงสนามเปิดเจ็ด ยัดหนึ่งใบ
โกงเกินไปไปตามที่
เปลี่ยนทิ้งอ่ะเปลี่ยนใบต่อไปอ่ะมีประจำดีม มีมประจำเด็กไม่ใช่มีมสิของดีด้วยเนี่ย
ของดีที่เกือบโดนแบน โดนเพลงเลงไปพร้อมกับโอ้ลูบา
โดนตอนนี้โดนเพลงเลงยาวแต่สัมผัสได้ว่ามันน่าจะชิบหายเพราะหลังจากลูอาร์ตมา
ไม่โดนหรอก
ไม่มึงไม่ใช่มันลูอาร์ตลูรักอะ
มีเรื่องชุดอะไรมา
อะไร
โก
โอ้จริงด้วยเออกู
มาแก้ไง
ลูกพี่ของข้ากูกวิน
ต่อไปเป็นเกณฑ์หนึ่ง
เยลโบตัว
อีเหลือง
รายแรกเนี่ยเราใส่สามใบ
ถามขึ้นไหมอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะนี่ <laughs> อยากรู้ว่าความสามารถเป็นยังไงเหรอ
ดูคลิปกันก่อน
ดูคลิปก่อนเคเคก็ได้
ใช่
เอ้ยไม่ดูคลิปก่อนไม่ได้เพราะว่าเราไม่เราไม่เคยรีวิวเด็กดัก
ดูคลิปก่อน
อ่ะง่ายๆเลยเลยนะเมื่อถูกเลยทับ soul charge สอง ถ้าเกิดเป็น trigger ได้จั่วหนึ่ง เนี่ยเทคง่าย
มีช่องเดียวตี อ่าสชาร์จ สองเออใช่
ไลอันนี้ก็เป็นไลไลเหมือนกันไลไลลองเนี่ยกรณีกรณีมิ่งไม่ขึ้นมือ
ครับ ใช่
มีบอกว่าเมื่อลง vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบเอามือหนึ่งใบเข้า soul แล้วก็มี text เมื่อลง rear guard soul charge หนึ่งถ้าเกิดลงจากความสามารถการ์ดได้เขาได้ได้ counter charge หนึ่ง ride แรกอ่าสำหรับสำรองเวลาได้บูไอเวลาเอโลโบไม่ขึ้น
อ่าใช่แล้วเขาอยากห้าสองตอนนี้ไม่ขึ้นมันยังไปอีนี่
เฮ้ยอย่าว่างั้นดิปกติกูเห็นลงเปิดห้าเปิดห้าสองกองเล่นนะ
มันสีก็ไม่ขึ้นกันไอ้เหี้ยเนี่ยใส่สี
ความจริงไม่อยากใส่ด้วยซ้ำ เหตุผลทำไมเหรอหล่อตีนชิบหายเลย
ทำไม
มีความสามารถดีนะผมนะคือ เลตัวเองเอาการ์ดหนึ่งใบจาก damage zone หรือหลุมเข้า soul ถ้าเกิดมีตัวเองอยู่ใน soul สามใบหรือมากกว่า
เขาจะชาร์จ
เขาจะชาร์จหนึ่ง stand ตัวเองด้วย
ใช่แต่ต้องเอามาจากแอมนะถึงจะได้เขาจะชาร์จและงัด
แต่ข้อเสียยืนโดดโดดยืนบอดดูดิ
อู้พอหนุ่ม
โอ้โหคังฮิโร่จ้อง
แม่สาวน้อย
คังฮิโร่บอกหวานเจี๊ยบต่อไปเปิดห้าสับกองเล่น
ต่อไป เปิดห้าสับของเล่น
อาถามว่าทำไมถึงได้ได้ฉายาอย่างนี้เหรอเดี๋ยวถ้ามีคลิปไฟออกคุณจะได้รู้
เออรู้อยู่ ยอมไม่รู้ แต่คนในกลุ่มก็คงรู้กันแหละเพราะคุณก็เคยใช้เปิดห้าใครเคยได้บ้างมาไม่ค่อย
ต่อไปผมนะการ์ดประจำ clan heal trigger เดส
เกอ
heal trigger มาก่อนนี่ฮิวใจ
อยู่ใหม่ไม่ใช่เหรอ
ฮิวใหม่ฮิวใจไงไม่เหมือนกับฮิวสไปซ์
อย่าพูดมัน โอ้รู้ไหมเว้ย
<laughs>
ไอ้ตัวฮิวใหม่เขาทำเป็น sleeve กับไอ้กล่องอ่ะแค่ sleeve เว้ยรู้ไหมราคาเท่าไหร่แปดร้อย ราคาที่เห็นนะคือแปดร้อยเขาประมูลกันเว้ยประมูลกันเดือดมากแปดร้อยเก้าร้อยอ่ะ
ไอ้เหี้ย เอ้ยอ้าวภาพติดหัวอ้า อ้าภาพติดตา
ดีแหละ damage ต่อเนื่อง
อ้าภาพติดตา
ฮิวสี่
คีสี่ไอ้คีแปดเอ้ยคีสิบ
ชี้สี่ แปด ยี่สิบเป็นสอง
มึนเลยอ่ะคีสิบดอสองถามว่า
ยี่ไปกี่สองเด้อ
ทำไมเราไม่ใส่ดอทำไมไม่ใส่ดอพีจีสี่อ่ะ
โป่งเดียวตาย
กองเอากองเอา
ไม่ใช่กองครับโป่งเดียวตาย
เฮีย
นี่พูดดีๆหน่อย